สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่สนามกบินบุรีสปอร์ตคลับในรายการ SINGHA-SAT TDT Prachinburi วันนี้เรามาพบกับนักกอล์ฟอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เมื่อวานเขา qualify ผ่านรอบคัดเลือกแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันฝึกซ้อมของเขา ซึ่งจะเข้าแข่งในรอบทัวร์นาเมนต์พรุ่งนี้ เรามาเจอกับน้องเขาเลยดีกว่า โปรเกียรติคุณผิวเกลี้ยงครับผม เจอกับเขาเลยครับ สวัสดีค่ะ น้องนีโน่ค่ะ
สวัสดีครับ
ให้พูดถึงการแข่งขันรอบคัดเลือกเมื่อวานหน่อยครับ
โอ้เมื่อวานนี่ลมค่อนข้างแรงครับเป็นอุปสรรคหลักของสนามกบินบุรีเลยครับก็
ครับผม
ผมก็มีความยากลำบากในการตีครับแต่ว่าด้วยความแบบเอ้ยวันนั้นมั่นใจเกิดมั่นใจเหล็กแล้วก็ตีได้ดีขึ้นครับทำให้สามารถยัง
ครับ
save score even par แล้วก็ผ่านเข้ารอบคัดเลือกได้ครับผม
ดีเลยครับ แล้วก็อยากให้น้องโน่พูดถึงสปอนเซอร์ของเราหน่อยครับ
โอ้
อ่า ของ LEBORN
สำคัญเลยครับ LEBORN เนี่ยครับบางอยู่กับสมาคมมานานมากแล้วครับเพราะว่าบางสนามเนี่ยมีสนามที่เขาห้ามใช้ driver ในการตีก่อนออกรอบอย่างเงี้ยก็จะมี LEBORN เนี่ยครับทำให้นักกีฬาสามารถเนี่ยสามารถ warm ด้วย driver ได้ก่อนออกรอบครับซึ่งสำคัญมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของนักกีฬาสำหรับสนามที่ห้ามใช้หัวไม้นะครับผม
ใช่ครับ
ให้น้องโน่พูดถึงแผนการเล่นพรุ่งนี้หน่อยครับ
พรุ่งนี้นี่ถ้าเกิดคิดว่าน่าจะมีพายุเข้าแล้วก็มีลมแรงมากขึ้นครับผมก็ต้องปรับช็อตแล้วก็ปรับวิธีการเล่นรวมถึงอาจจะต้องมีการเตรียมเสื้อผ้าถุงเท้าไปเพิ่มเพราะว่าฝนตกครับพรุ่งนี้ใช่ครับ
ค่ะ ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆที่จะแข่งพรุ่งนี้หน่อยครับ
ใช่พรุ่งนี้นี่ก็อยากให้นักกีฬาทุกคนตั้งใจครับแล้วก็สู้ๆครับเพราะว่าเราเหนื่อยเหมือนกันครับยังไงก็ขอให้ทุกคนตีได้ดีครับแล้วก็ผ่านไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องโน่มากครับสำหรับเกียรติคุณผิวเกลี้ยงมาดูพรุ่งนี้
ขอบคุณครับ
เขาจะตีสกอร์เป็นยังไง ฝากติดตามน้องด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนักกอล์ฟทุกคนนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ